สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปกับช่างเชษฐ์สงขลานะครับ ก็ วันนี้ผมจะมาสาธิตเรื่องของการอาบน้ำนกนะครับ หลังจากที่ผมก็ปล่อยคลิปเกี่ยวกับนกมาหลายๆคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของการอาบน้ำนกนะครับ หนึ่งในเทคนิคของการเลี้ยงนกเขานั่นก็คือการอาบน้ำนะฮะ หลายๆคนก็ ใช้วิธีการพ่นน้ำ บ้างละบางคนก็ใช้วิธีการเปิดน้ำใส่กรงนก ให้เปียกชุ่มนะครับ นั่นก็เทคนิคตรงนั้นก็พอจะใช้ได้นะฮะแต่ว่ามัน น้ำมันเข้าไม่ถึงผิวหนังนกมากนักนะฮะทำให้นกไม่สบายตัวอาจจะมีเหลือบมีไร มี ปรสิตหรือว่าอะไรต่างๆเกาะติดผิวหนังนกได้ทำให้นกไม่สบายตัวนะครับบางครั้งจะมีขี้มี คราบต่างๆทำให้นกไม่สะอาดนะฮะ ทีนี้วันนี้ ผมจะมาทำการทำความสะอาดนก แบบ แบบบูรณาการแล้วกันนะฮะนั่นก็คือการอาบน้ำนกนะครับเทคนิคอย่างแรกนั่นก็คือจับนกให้มั่นนะครับผมจะจับนกแบบนี้เสมอนะฮะ ก็คือนิ้ว นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ล็อกคอนะฮะ นิ้ว นิ้วกลางนิ้วนางก็จับล็อกไว้นิ้วก้อยก็จะล็อกไว้ที่ตูดนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอาบน้ำนกให้ดูนะฮะ มือขวาจับนกให้มั่นมือซ้ายจับขานกนะฮะ ครับผมจะเปิดน้ำนะฮะไม่แรงนักนะครับ จากนั้นก็ จับขานกไว้นะฮะจับขานกไว้เพื่อเพื่อเวลาเราปล่อยมือขวานกจะได้ไม่หลุดนะฮะจากนั้นก็ค่อยๆเปิดปีกเปิดปีกนกนะฮะ เปิดปีกนกนะครับแล้วก็ไล่ขนไล่ขนก็อาบน้ำนกก็เหมือนการเช็ดน้ำไก่นะฮะ วัตถุประสงค์นั่นก็คือเพื่อที่จะให้นกเปียกน้ำและนกก็จะได้สบายตัวนะฮะ นกที่เป็นนกใหม่ๆจับมาอาบน้ำครั้งแรกๆขนก็จะหลุดเยอะหน่อยนะฮะ ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวพอพอมันเริ่มชินเริ่มรู้ว่าเออทำแบบนี้แล้วสบายตัวนะฮะมันก็จะ ไม่ดิ้นนะฮะและขนก็จะไม่หลุดนะครับ ขนหลุดไปบ้างไม่เป็นไรครับอย่าให้หนังมันถลอกเพราะว่าขนหลุดเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ นะฮะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นธรรมชาติของนกนะครับที่มันจะ มีการผลัดเปลี่ยนถ่ายขนบ้าง นะฮะ นกตัวนี้ก็เป็นนกใหม่ๆอยู่นะครับ น้าเขาได้มา แล้วเขาก็บอกว่าเออเชษนกตัวนี้ น้าได้มา สองสามวันแล้วมันก็ขันมันก็ฟู ผมก็เอามา ลองเลี้ยงดูนะฮะแล้วก็ เอามาอาบน้ำเอามาอาบน้ำเพื่อที่จะให้มันนิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะอาบไปทั่วแหละครับพยายามที่จะให้มันเปียกให้มากที่สุดนะครับ นกทุกชนิดจะต้องอาบน้ำครับ ในธรรมชาติมันก็อาบน้ำนะฮะแต่ว่าวิธีการอาบก็อาจจะแตกต่างกันไปบ้าง นกบางชนิดลงไปอาบในแอ่งน้ำบางชนิดก็ อาบบน บนน้ำที่ค้างใบไม้นะครับ ส่วนนกเขานี่ก็ ในธรรมชาติก็จะลงเล่นน้ำเป็น เป็นปกตินะครับตามสนามฟุตบอลตามอะไรที่มีแหล่งน้ำอยู่นะครับนกเขาก็จะลงไปเล่นน้ำนะครับ หนึ่งสิ่งที่ต้องระวังที่ต้องเน้นย้ำนั่นก็คืออย่าให้น้ำเข้าหูนก นะฮะเพราะว่าน้ำเข้าจมูกเข้าปากเนี่ยยังพอออกได้นะฮะแต่ถ้าเข้าหูเนี่ย มันจะออกยากมากและนกอาจจะเป็นหูน้ำหนวกอาจจะ อาจจะเสียนกไปเลยอาจจะป่วยไม่สบายตายได้นะฮะ ผมก็อาบให้ทั่วนะครับเน้นว่าเราไม่ได้จับอาบน้ำบ่อยเราก็ อาบให้มันทั่วให้มันเปียกให้มันสะอาดหน่อยนะครับ เอ่อแล้วหนึ่งในข้อดีของการอาบน้ำนั่นก็คือกรงของเราจะไม่ผุนะครับหลายๆท่าน ไม่ไม่อยากที่จะพ่นน้ำนกเนื่องจากว่าพอพ่นไปแล้ว กรงมันจะผุนะครับ ก็การอาบน้ำก็เลยเป็นอีกหนึ่งทางเลือก นะฮะ ในการทำความสะอาดนกนะครับ ก็ โดยคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเปียกเปียกทั่วแล้วผมก็จะพอแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอานกไปตากแดด หลายๆคนเป็นกังวลนะครับกลัวกลัวว่านกจะเจ็บจะป่วยจะไม่สบายผมยืนยันได้ว่าการอาบน้ำนกไม่ทำให้นกป่วยไม่ทำให้นกดิ้น แน่นอนนะฮะเพียงแต่ว่าหนึ่งจะต้องจับนกให้ดีนะครับสองค่อยๆอาบ ต้องทำเขาทนุถนอมเหมือนเขาเป็นลูกเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับอย่าไปโมโหไปวีนใส่เขาถ้าเกิดว่าเรา เราอารมณ์ไม่ดี เรากำลังโมโหกำลังวีนเราอย่าไปเล่นกับสัตว์เลี้ยงนะฮะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราทำให้เขา ตกใจเสียใจแค่ครั้งเดียวมันอาจจะเป็นภาพติดติดตาติดความทรงจำเขาไปตลอดชีวิต นะครับก็เป็นอันว่าจบคลิปลงขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทดลองทำดูนะครับผมเชื่อว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆบ้างไม่มากก็น้อยครับ สุดท้ายก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจ ช่างเชษฐ์สงขลาด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปแนะนำคนละพักคนรักนกกันต่อนะครับสวัสดีครับ